แล้วจ้าปริศนาแม่ตะเคียน เน่ตัวมัมไหม
จ้ะตัวมัม
มัมจริง
ตัวมัมตัวแม่ตัวแม่ตะเคียนนั่นเองนะคะ
จริง
ครับ
ชาวบ้านบอกเลยว่าเขายังเฮกันต่อเนื่องหลังจากที่ดูคำใบ้ปริศนาแล้วถูกโชคได้ลาภกันไปวันนี้งวดนี้ดิฉันก็ต้องมาตามสัญญาเพราะว่าบางคนเขามาแก้บนแล้วเขาก็มาดูต่อมาแก้ปริศนาคำใบ้กันต่อไปและที่นี่คือวัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะอยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
นี่ โอ้ ครับ
หลายๆคนรู้ดีอยู่และรู้จักถ้าเกิดดูตลอดข่าวเราเล่าเป็นประจำนะตะเคียนแม่ศรีมณีทองเนี่ยนะคะไปกราบไหว้หลวงพ่อจ้อยเสร็จแล้วก็มาขอโชคกันต่อตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยก็คือเนี่ย
เนอะ อืม
ทุกคนต้องมาดูแล้วมาช่วยกันพูดคุยไขปริศนากันหน่อยมันเป็นปริศนาระดับแบบดาวินชีอ่ะ
ฮะเดี๋ยว
เออ
อะไรจะระดับโลกขนาดนั้น
อ้าวคุณมันยิ่งกว่าอันนี้ถอดรหัสยากกว่าอีกดิฉันจะใบ้ให้ฟังแล้วกันคุณผู้ชมช่วยๆกันคิดช่วยๆกันดูนะจ๊ะหงส์กับปลาเจ็ดตัวตายขึ้นบนเต่ากับนกลงล่าง
ว่า
อือหือ
มันงงนะ
มันก็น่าคิดอีกแล้วอะ
เอ่ออีฟแป๊บนึงนะ ดิฉันอ่านตามกระดาษนะคะไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเลย
เออ
อีฟแล้วนะ
อ่ะ
ก็อย่างว่าแหละมันเป็นเรื่องการตีความเนาะไอ้
ค่ะ
ใช่
ถ้าถามหงส์ผมก็รู้จักแค่หงแดงลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะเสมอกับสิงห์บลูเชลซีไป
เออ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามันเปิดพรีเมียร์ลีกแล้วไง
แต่อันเนี้ยหงกับปลาเจ็ดตัวตายขึ้นบน
เออ
เต่ากับนกลงล่าง
เอา
อ่ะแล้วแต่ใครจะถอดความได้แล้วกัน
ตามกระดาษนะทุกคนอ่านตามเลยนะไม่ได้มีแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วเขามาตามอะไร
และจากนั้นเขาก็ตามต่อไปที่แผงลอตเตอรี่ดิฉันไม่ต้องตามเลยเพราะว่าแผงลอตเตอรี่เขามาบุกถึงที่
เขาได้แล้วเหรอ
เออดี
อ๋อ
ก็เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยกันอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
โอ้ยรอดแล้ว
รอดอย่างนี้รอดอย่างนี้โอเค
โอเคเนาะ
นะแต่ถ้าไปทางอื่นล้าบานอื่นอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าล้าบานไทยโอเค
จบหวย
เออ